สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเปิดสูตรเพื่อตามล่าไอคอน ริคาโดกาก้าหรือว่าผีกาก้านะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกคนกดเข้ามาดูข้อมูลของเปาโลมอลดินีนะครับ กดเข้าไปดูข้อมูลสองครั้งนะครับ นี่ครั้งที่สองครับ กดเข้าไปดูข้อมูลอีกครั้งครับ เลื่อนเลื่อนดูนะครับ มันอาจจะใช้ได้ไม่ทุกคนนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับเผื่อมันจะ เป็นแนวทางให้เปิดได้ง่ายมากขึ้นนะครับนี่ครับ เราก็กดไปเลยนะครับ เรามาดูผลกันนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่ากดไปเลยครับ ไม่ต้องรอกี่วิครับ สีชมพูมาแล้วครับ จะเป็นริคาโดกาก้าหรือเปล่าครับ มาดูกัน ยิงเท้าขวาครับ ใส่เสื้อแขนยาว ริคาโดกาก้ามาแล้วครับริคาโดกาก้าครับ สูตรนี้ลองนำไปใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ออกกับทุกคนนะครับ แต่ก็ลองไปทำเป็นแนวทางดูครับ กดไปที่เปาโลมอลดินีสองครั้งครับ ดูข้อมูลสองครั้ง แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ ไม่ต้องรอแบบกี่วิกี่วิเหมือนช่องอื่นนะครับ ผมก็ลองทำทำดูครับ อาจจะไม่ออกทุกคนนะครับ แต่ มันน่าจะช่วยได้ไม่ให้เสียทองได้มากกว่านี้ครับ เนี่ยครับ ดูข้อมูลของกาก้าครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพค่าพลังให้เต็มให้ดูนะครับ ว่า จะตันที่ stack เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ครับ ก็ทุกคนที่มีงบน้อยนะครับ ลองทำดูครับ ก็ไม่เสียหายครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะ พูดยังไงครับ มันไม่อาจจะไม่ออกทุก ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ที่ดูข้อมูลนะครับ ผมตัดมา ผมเอาไปเปิดเจชนาทิพย์ประมาณสองร้อยทองก็ไม่ออกครับ เจชนาทิพย์ออกยากอยู่นะครับ ผมก็อยากได้ แต่ตรงนี้ผมก็เลยตัดมาดูข้อมูลของริคาโดกาก้าครับ ตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งครับ เป็น เอ เอ็ม เอฟ ครับ ตัวนี้ครับ เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ค่า stack พลัง ที่เต็มนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ โอ้โห ค่าพลังส่วนรวมนะครับ ดีเลยนะครับ ดีงามมากๆ ใครที่กำลังหา เอ เอ็ม เอฟ ตัวเด็ดๆนะครับ ลองมาเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมแนะนำเลยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากครับ นอกจากมารีวิวค่าพลังกาก้าให้ดูครับ แล้วก็ แนะนำสูตรการเปิดให้ดูครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอให้เปิดได้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ